สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาให้ความรู้ด้านประกันภัยเช่นเคยนะครับผมนะครับ ซึ่งหลายๆท่านนะครับ คงจะเคยได้ยินคำว่า Excess นะครับ Excess Excess หรือว่าค่าเสียหายส่วนแรกนั่นเองนะครับ ค่าเสียหายส่วนแรกจะมีอยู่สอง สองแบบนะครับสองแบบนะครับหนึ่งก็คือค่าเสียหายส่วนแรกที่เรียกว่า Excess สองนะครับ ค่าเสียหายส่วนแรกที่เรียกว่า Deductible นะครับ แล้วจะแยกออกได้อย่างไรนะครับ และจะเสียแบบไหนนะครับ เสียเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ จะมาอธิบายให้ละเอียดเลยนะครับ ละเอียดเลยนะครับ ท่านที่เคยใช้รถมานะครับ คงเคยได้ยินคำว่าค่า Excess นะครับ ค่า Excess ก็คือเป็นค่าเสียหายส่วนแรกในกรณีที่หากเราขับรถไปเฉี่ยวชนกิ่งไม้นะครับ หรือว่าไปขูดขีดมาลักษณะนี้นะครับ แล้วไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ แบบนี้นะครับ หรือว่าถูกพวกเล็บแมวนะครับถูกเล็บแมวเล็บไก่ขูดขูดขีดลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเราเอารถเข้าไปซ่อมหรือเคลมสีนะครับ อาจจะต้องเสียประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ค่า Excess ก็จะเก็บประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งเหตุการณ์นะครับ ประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งเหตุการณ์นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นค่าเสียหายส่วนแรกที่ไม่ว่าจะเป็นประกันประเภทไหน ประกันชั้นหนึ่งนะครับ ประเภทหนึ่งก็ต้องเสียนะครับ ก็ต้องเสียนะครับนะครับ ทุกบริษัทนะครับ ทุกบริษัทประกันภัยจะมีค่า Excess อยู่ในตัวนะครับ ป้องกันอะไรครับ ป้องกันการที่เราจะเผื่อลูกค้าบางคนนะครับ หรือว่าใครบางคนมาทำทำร้ายรถเรานะครับนะครับ แบบนี้ป้องกันลักษณะนี้นะครับ เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบแบบลักษณะนี้นะครับนะครับ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมามีร่องรอยขูดขีดลักษณะนี้ ก็สามารถนำไปเคลมได้เช่นกัน แต่จะต้องเสียค่า Excess นั่นเองครับผม ประมาณจุดละ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งเหตุการณ์นั่นเองครับ นี่เป็นค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ ที่เรียกว่าค่า Excess นะครับแบบที่สองนะครับ เป็นค่าเสียหายส่วนแรกที่เรียกว่า Deductible นะครับ อันนี้อันนี้เป็นค่าเสียหายส่วนแรก แบบภาคสมัครใจนะครับ แบบภาคสมัครใจนะครับ เราสมัครใจบริษัทประกันภัยนะครับ เราสมัครใจทำประกันชั้นหนึ่งนะครับ หรือประกันประเภทหนึ่งแบบมีค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ ก็คือข้อดีของการทำประกันภัยประเภทหนึ่งแบบนี้ก็ก็ก็คือจะเบี้ยประกันภัยจะถูกลงค่อนข้างจะมากพอสมควรนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าเบี้ยประกันภัยสักสองหมื่นนะครับ ประมาณสักสองหมื่นบาทนะครับ ถ้าเราทำประกันภัยแบบมีค่าเสียหายส่วนแรกแบบภาคสมัครใจแบบนี้นะครับ อาจจะได้เสียเบี้ยประกันภัยต่อหนึ่งปีประมาณหมื่นกลางๆนะครับ หรือหมื่นต้นๆหมื่นกลางๆอยู่ราวๆประมาณนี้นะครับนะครับ อาจจะถูกลงนะครับ เบี้ยประกันจะถูกลงนะครับ แล้วมันมีเงื่อนไขอย่างไรครับ เราจะต้องจ่ายเมื่อไหร่นะครับ เหตุการณ์แบบใดถึงจะต้องจ่ายนะครับ ก็ถ้าเราขับรถไปแล้วไปเกิดอุบัติเหตุแล้วเป็นฝ่ายผิดนะครับ หรือไม่มีคู่กรณีนะครับ หรือประมาทร่วมนะครับ นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราขับรถไปเกิดอุบัติเหตุเอง นะครับ ไม่มีคู่กรณีไปเฉียวชนต้นไม้พลิกคว่ำเองในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเป็นประกันชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะซ่อมให้ปกติ อันนี้เป็นประกันชั้นหนึ่งนะครับ เป็นประกันชั้นหนึ่งก็จะซ่อมให้ปกตินะครับ แต่ว่าเราจะต้องเสียค่า Deductible หรือค่าเสียหายส่วนแรกที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ คือเสียนะครับ เขา จะกำหนดไว้ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน นะครับ แล้วแต่บริษัทนั้นจะกำหนดขึ้นมานะครับ บริษัทประกันภัยจะตกลง หรือว่าผู้เอาประกันภัยจะตกลงกับบริษัทประกันภัยว่า จ่ายอยู่ที่ สี่พัน ห้าพัน นะครับ เป็นการกำหนดขึ้นมาของบริษัทประกันภัยนะครับ จะมีราคาตายตัวนะครับ จะมีราคาตายตัว บอกไว้เลยนะครับ ในกรมธรรม์จะระบุไว้เลยว่ารถคันนี้มีค่าเสียหายส่วนแรกอยู่ที่ สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะครับ แล้วแต่บริษัทนั้นๆจะกำหนดขึ้นมานะครับ นะครับ อย่างที่บอกก็คือ ถ้าทำประกันแบบนี้นะครับ เบี้ยจะถูกลงจาก สองหมื่น ก็จะเหลือสักหมื่นต้นๆหรือหมื่นกลางๆนะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะครับ แล้ว รถที่นิยมทำเป็นรถลักษณะไหนนะครับ ก็อย่างเช่นจะเป็นรถลักษณะที่เป็นรถ ใช้น้อยนะครับ ใช้น้อยนะครับ โอกาสที่เกิดอุบัติเหตุ ไม่มีหรือคนที่ขับรถเก่งแล้วแบบนี้นะครับ บางคนก็นิยมทำนะครับ เพื่อที่จะประหยัดเบี้ยประกันนะครับ แต่ถ้า เกิดเหตุการณ์มาจริงๆนะครับ จะต้องจ่ายครั้งละนะครับ ต่อหนึ่งเหตุการณ์นะครับ ครั้งละ สามพัน สี่พัน หมายถึงว่าสมมติว่าในกรมธรรม์นั้น กำหนดไว้ที่ สามพัน บาทนะครับ จะต้องจ่าย ครั้งละ สามพัน บาท ถ้าสมมุติว่า ภายในหนึ่งปีนะครับ เกิดอุบัติเหตุ สามครั้งนะครับ ก็จ่ายครั้งละ สามพัน บาทนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกจากหมื่นต้นๆอันนั้นเป็นเบี้ย เบี้ยประกันที่เราจะต้องจ่ายนะครับหมื่นต้นๆตัวนั้น จะต้องจ่ายทั้งปีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเกิดเหตุการณ์ เกิดการเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วไม่มีคู่กรณีนะครับ หรือว่าเป็นฝ่ายผิด นะครับ จะต้องจ่ายครั้งละ สามพัน นะครับ ครั้งละ สามพัน บาท หรือ สี่พัน บาท นะครับ แล้วแต่กรมธรรม์นั้นๆนะครับ เราจะถ้าแต่ถ้านะครับมีอีกหนึ่งเงื่อนไขคือ ถ้าเรานะครับ ถ้าเราไม่เอารถ ของเราเข้าไปซ่อมนะครับ รถคันที่ทำประกันภัยแบบนี้นะ ถ้าไม่เอาเข้าไปซ่อม นะครับ จะไม่ต้องเสียนะครับ ไม่ต้องเสีย ไม่ต้องเสียใดๆ ถ้าสมมุติว่าเราประเมินแล้ว น่าจะซ่อมไม่ถึงพันหรือสองพันนะครับ เราก็ซ่อมเองก็ได้นะครับ หรือว่าให้อู่ข้างนอกซ่อมให้นะครับ ไม่เกินพันสองพันก็ซ่อมเองได้ แบบนี้ไม่ต้องเสียนะครับ ส่วนรถของคู่กรณีที่เราไปเฉี่ยวชน หรือว่าทรัพย์สิน บุคคลที่เราไปเฉี่ยวชน ประกันภัยรถของเราก็ ทำการซ่อมให้หรือว่าเคลมให้นะครับ จ่ายสินไหมให้ปกตินะครับ คนที่บาดเจ็บก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลนะครับ ค่าบาดเจ็บค่าเสียชีวิตจ่ายให้เป็นปกตินะครับ ไม่ต้องกังวลใดๆนะครับ จะหมายถึงรถของเราเท่านั้นนะครับ ถ้าเราเอาเข้าไปซ่อม ถึงได้เสียนะครับ แบบนี้ แต่ถ้าไม่ได้ซ่อมไม่ต้องเสียนะครับ ก็จะจ่ายแค่ หมื่นต้นๆหมื่นกลางๆแค่นั้นครับผม นะครับสรุปก็คือค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ ค่าเสียหายส่วนแรกมีอยู่สองอย่างหนึ่ง ค่า เสียหายส่วนส่วนแรกที่เรียกว่า excess นะครับ excess สองคือ deductible นะครับ นะครับ ในคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ